แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงแล้วนะครับ ในช่วงบ่ายเราจะไปเที่ยวกันด้วยรถสองแถวครับผมมานั่งรถสองแถวเที่ยวกันนะโดยจุดหมายที่เราจะไปก็คือวัดร่องขุ่นนั่นเองนะฮะ สองแถวคันไหนจะออกครับ คันไหนเอ่ยคันนี้เหรอครับอ๋อคันนี้ไปวัดร่องขุ่นได้ใช่ไหมไปวัดร่องขุ่นด้วยคันนี้เลยเท่าไหร่พี่
25 บาท
25 บาทนะครับ
ถ้ามีทิปก็ 30
อ๋อถ้าติ๊บก็30ก็ได้นะพี่เขาไม่ว่าอะไรได้นะครับผม
คนจังหวัดอะไร
กรุงเทพครับเหมือนฟิลิปปินส์นะ ฟิลิปปินส์พูดไทยชัดงี้เลยเหรอ
หน้าเหมือนคนฟิลิปปินส์เลยอ่ะ
หน้าเหมือนชาวต่างชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถคันหน่อยซิว่ารถคันนี้เป็นยังไงเป็นรถอะไรเนี่ยดูผมเดาว่าอีซูซุใช่ด้วยครับคืออีซูซุตัวนี้ก็น่าจะประมาณมังกรทองละมั้ง
ไปเธอขึ้นรถฉันจะไปละ ขึ้นรถเร็วไป ขึ้นรถไป
นี่สั่งขึ้นรถได้นะครับเจ้าของรถคันนี้ มาไม่นั่งหน้าเหรอไม่เป็นโชเฟอร์เหรอฮะเป็นโชเฟอร์ไหมครับ
มานั่งตรงนี้เร็วมานี่
มาเร็วมาเร็วนั่งให้เรียบร้อยไปเดี๋ยวไปเที่ยววัดร่องขุ่นกันนะ
ทำคอนเทนต์เหรอ
<laughs> ครับผม สองแถวตรง หน้าตลาดนี่เยอะมากเลยนะครับ ก็มีเพื่อนร่วมทางด้วยใช่ไหมครับอ๋อ เราเจอแต่สัตว์นะวันแรกเราเจอแมววันที่สองเจอแกะวันที่สามเจอน้องด็อกกี้นะครับ รถสองแถวนี้เขาจอดอยู่ตรงหน้าตลาดสดเทศบาลนะครับมีแบบโหเพียบเลยครับเป็นสิบสิบคันเลยแล้วก็วันธรรมดานี่ก็จะออกค่อนข้างบ่อยนะรอไม่นานแป๊บเดียว ถึงแล้วของเรา นี่คือสองแถวที่เรานั่งมานะนี่คันนี้วิ่งไปพานแล้วก็เชียงรายครับ ลงตรงแยกไฟแดงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเห็นวัดเลยนะ เราก็ข้ามถนนมาเลยครับเพราะจังหวะไฟแดงพอดีนะจากสี่แยกไฟแดงอันนี้ประมาณสัก100 เมตรครับถึงแล้วครับวัดร่องขุ่นดังนั้นขากลับเราก็ต้องมายืนรอตรงสี่แยกนะซึ่ง แดดร้อนเชี่ยเลย <laughs> ต้องหาเหลี่ยมยืนดีๆนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้เราไปเที่ยววัดร่องขุ่นกันก่อนดีกว่าครับโอ้เฮ้ยบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะผมเคยมาเมื่อสัก10 กว่าปีก่อนเนี่ย ข้างๆนี่ยังเป็นถนนเล็กๆอยู่เลยนะมาตอนนี้เนี่ยโหย ถนนใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยนะ ตรงนี้ตรงวัดนี่ยังกับอนุสาวรีย์เลย <laughs> โอ้ ฝั่งตรงข้ามวัดก็จะมีเป็นแบบโซนขายของด้วยนะเป็นเหมือนตลาดนัดเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเล่นตรงนี้กันเราจะไป ดูวัดก่อนครับ โอ้ตอนนี้ทางเข้านี่เขาต้องมีแบบนี้ด้วยนะฮะ เป็นเหมือนแท่นเลยนะ แท่นทางเข้าเลยนับนี่ นับจำนวนคนเลยนะโหอินเตอร์มากครับ แล้วก็มีตรงนี้ซื้อตั๋วแต่ว่าเราเป็นคนไทยก็คือเข้าชมฟรีอยู่แล้ว ก่อนจะเข้าไปในวัดนะฮะนี่เรามาหาเจ้าของวัดก่อนนะนี่ยืนต้อนรับอยู่ตรงนี้เลยเราก็มาเซลฟี่กับท่านเจ้าของวัดนิดนึงก่อนนะ และสิ่งแรกที่เราจะพามาดูนะครับ นี่ไม่ใช่โบสถ์หรือ วัดแต่อย่างใด แต่คือห้องน้ำครับผมไปครับ เรามาดูห้องน้ำกันหน่อยนะ รีวิวห้องน้ำก่อนเลยเข้ามาโหเป็นสีทองฮะ ห้องน้ำทองคำ และตรงนี้ก็จะเป็นโถฉี่นะฮะโหสวยงาม ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆสำหรับห้องน้ำ <laughs> ดูกันแวบๆนะสวยงามนะฮะน่าเข้ามาทำธุระปะปังไม่ว่าจะเป็นยิงกระต่ายหรือว่าส่งแฟกนะ ไปครับ เข้าไปชมโบสถ์กันดีกว่านะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับวัดร่องขุ่นครับผม มุมนี้น่าจะเป็นมุมที่สวยที่สุดเลยนะของวัดเพราะว่ามีสระน้ำนะแล้วก็มีวัดอยู่ด้านหลัง ว้าวโคตรสวย และก่อนที่เราจะเดินข้ามสะพานได้นะ ก็ต้องมีแถวยาวๆของพี่ๆเข้ามาถ่ายรูปเช็คอินกันนะฮะ เราก็เลยสไลด์มาด้านข้างก่อนนะ ตรงนี้เลยครับผม เข้ามาดูด้านข้างกันเลยนะ สวยงามมากโอเคเราไปแล้วนะครับ เพราะว่าพี่ๆเข้ามาถ่ายรูปเช็คอินกันแต่เราไม่ได้ถ่ายเช็คอินนะ เราจะเข้าไปเที่ยวชมแล้วนะฮะเข้าไปเลยครับอ๋อ ผ่านพี่ยักษ์ไททันสองตนนะไปครับ เข้าไปในโบสถ์กันดีกว่า ตอนที่ผมมาวัดร่องขุ่นครั้งล่าสุดนี่คือ วัดยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะประมาณสัก 90% เองนะมาตอนนี้อีก10 กว่าปีผ่านมานี่คือ 100% แล้วนะครับ สวยงามมากๆ กลายเป็นเหมือนกับอนุสาวรีย์เลยผมว่า <laughs> ทุกคนก็จะแห่แหนเข้ามานะ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่ ผมคิดว่าใครที่มาเชียงรายก็ควรจะแวะมาสักครั้งหนึ่งนะ ขนาดรั้วกั้นแบบว่าวัดนี่ยังสวยเลยนะดูดิ <laughs> โคตรงาม กลับมาใหม่ครั้งนี้นี่แบบว่าวัดนี่มีอะไรใหม่ๆเพิ่มอีกเพียบเลยนะฮะสวยมากเลย มีน้ำตกให้เรามานั่งเล่นคลายร้อนด้วยนะฮะ แต่ <laughs> ผมว่าก็ไม่ค่อยคลายเท่าไหร่ยังร้อนอยู่ดี อ๋อโซนน้ำตกนี่เขาเรียกว่าโซนถ้ำศิลป์นะฮะเป็นถ้ำศิลป์ ตรงหน้าลิงเนี่ยแหละฮะคือทางเข้าถ้ำนะฮะไม่ใช่น้ำตกนะน้ำตกเป็นแค่ของตกแต่งนะ เดี๋ยวพอถึงเวลาตอนนี้ปิดอยู่ไงพอถึงเวลาเขาจะเปิดหน้าลิงจะเปิดออกเราจะเข้าไปเที่ยวในป่าของลิงกันนะฮะ รออีกแป๊บหนึ่ง บ่ายโมง ตอนนี้คือลิงพักกินข้าวก่อน <laughs> และในระหว่างนี้เราก็มาดูรอบๆแถวๆนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็สวยนะเป็นเหมือนกับพระพุทธเจ้านั่งแบบปรินิพพานใต้ต้นอันนี้ต้นไทรฮะและตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของ น่าจะเรียกว่าหอระฆังละมั้งเป็นหอระฆังทองคำนะฮะแต่ระฆังนี่เป็นทองดำครับผม โอ้เสียงเพราะมาก เสียงโคตรเพราะเสียงโคตรเพราะเสียงใสมากนะเสียงเหมือนในวิทยุเลยไหมตรงนี้คืออะไรยังไม่รู้นะฮะโหยิ่งใหญ่อลังการเป็นเหมือนเจดีย์ด้วยกันนะแล้วก็มีสะพาน คล้ายๆสะพานแขวนที่เราเดินข้ามไปสักการะองค์พระเจดีย์ด้วยครับเราพาเดินรอบๆก่อนนะฮะเพราะว่าตอนนี้ติดพักเที่ยงครับผม <laughs> ผมมาตอนนี้คือประมาณเที่ยงกว่าแล้วใกล้จะบ่ายโมงแล้วให้ เจ้าหน้าที่ไปกินข้าวกินปลากันก่อนนิดนึงนะ <laughs> เราได้ตั๋วแล้วครับไปเที่ยวถ้ำสิงห์กันดีกว่า ถ้ำเปิดแล้วนะครับ นะครับ เข้าไปเลยครับในถ้ำ ข้างในถ้ำนี้นะฮะก็จะเป็นผลงานศิลปะแบบ เขาเรียกว่าลอยตัวเลยนะเป็นสามมิติเลยดีกว่า เนี่ย เต็มผนังเลยนะฮะ แล้วก็ประดับประดาไฟสวยงามนะเป็นผสมผสานเป็นพวกโลกใต้ดินมั้ง <laughs> หรือว่าเป็นโลกแบบว่าโลกหลังความตายอะไรประมาณนี้นะ โอ้เข้ามาเนี้ยสวยนะฮะแต่เลยต้องระวังนะ กลัวแขนจะไปเกี่ยวโดนนู่นนี่นั่น และตอนนี้เราก็ออกมาน่าจะถึงจุดตรงนี้เรียกว่าถ้ำพระนะมั้ง เป็นเหมือนหินงอกหินย้อยนะฮะ แล้วก็มีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางสระน้ำนะฮะโอ้สวยมากเลยนะ เราได้รับข้อมูลมานะครับว่าถ้ำนี้นะฮะ สร้าง6 ปีครับผมแล้วก็เพิ่งจะเปิดได้2 เดือนเองนะ <laughs> ผมมานี่เรียกว่า เปิดซิงเลยดีกว่านี่ใหม่ๆกันเลย นี่คือคนปั้นแล้วเหรอครับเนี่ย นี่คือคนปั้นเลยครับ นี่คือเจอคนปั้นแล้วนะครับปั้นคนเดียวเลยเหรอครับพี่ในนี้
โอ้แรกๆครับเยอะอยู่ครับ
กี่คนครับพี่ที่ปั้น20 กว่าคนนะครับโอ้ปั้นทำนี้กันนะ แจ๋วเลยอันไหนผลงานพี่บ้างในนี้ ในห้องนี้
อย่างนั้นแหละครับ
อันไหน
ไม่ใช่ว่าเนี่ยคนเดียวอ่ะ
หินงอกหินย้อยเหรอ
ครับ ก็คนที่ช่วยกันครับ
หินงอกหินย้อยนี่คือผลงานพี่นะส่วนที่เป็นรูปปั้นองค์พระอะไรต่างๆก็จะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะโอ้สวยงามนะตอนออกก็จะมีของที่ระลึกด้วยก็คือหยิบได้เลยใช่ไหมของที่ระลึกไม่ใช่ขาย
หยิบได้ค่ะแลกเงิน
หยิบได้แล้วก็เอาเงินไปแลกนิดนึงนะฮะแล้วแต่ว่าจะหยิบโดนอันไหนนะ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับผมสำหรับโซนนี้ถ้ำนี้เพิ่งเปิดได้2 เดือนครับผมโอ้ยเฟี้ยวเลยนะเดินวนมาดูอีกทีหนึ่งครับเพราะจำชื่อถ้ำไม่ได้ที่นี่คือถ้ำสินนะก็แวะมาเที่ยวกันครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับการมาเที่ยวที่วัดร่องขุ่นแห่งนี้นะเรียกได้ว่าโอ้โห คุ้มค่ามากมายเลยนะถ้าใครมาเชียงรายผมแนะนำเลยว่าเรียกได้ว่า recommend เลยดีกว่าว่าต้องมานะฮะวัดร่องขุ่นเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเรียกได้ว่าเป็นเหมือนจุดท่องเที่ยวที่ดีเลยแล้วก็มีอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายมาเรียกได้ว่าคุ้มแน่นอนครับผมการมาเที่ยวเชียงรายแบบ3วัน2คืนของผมในครั้งนี้นะเรียกได้ว่าโคตรมันเลยนะเชียงรายนี่มีอะไรเยอะมากมายนะที่น่ามาเที่ยวกันนะไว้พบกันใหม่ในทริปหน้านะครับซึ่งจะเป็นที่ไหนยังไงนั้นติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ